อย่าไปแบบทุ่มหมดชีวิตกับมันอะสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่กระดาษอะที่มีสติกเกอร์ลายเซ็นแปะหรือนักเตะเซ็นอะมันไม่ได้มามีผลกับชีวิตเราขนาดนั้นเอาที่สนุกเอาที่สบายใจแล้วมันเก็บได้นานครับ ชื่ออิทธินานาชื่อเล่นชื่อซุปครับผมหลักๆก็จะสะสมการ์ดขายการ์ดเทรดการ์ด ทุนเดิมคือเราชอบฟุตบอลต้องเรียกว่าความบังเอิญล้วนๆอ่ะก็คือดูคลิปฟุตบอลดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีคลิปเกี่ยวกับการ์ดขึ้นมาใน YouTube สมัยก่อนเพราะว่าเมืองไทยถ้าย้อนไป สองพันสิบหก คือมันมีคนสะสมแหละแต่ว่ามันไม่ได้รู้จักกันมันก็คือจะแบบตัวใครตัวมันคือเราชอบฟุตบอลเราดูประจำอยู่แล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยอ่ะมันมีการ์ดที่แบบเป็นลายเซ็นนักเตะที่เราชอบด้วยเหรอทีมที่เราชอบเลยอย่างซุปซุปเชียร์ลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยเฮ้ยมันมีการ์ดลิเวอร์พูลด้วยเหรอมันมีการ์ดนักเตะกขคที่แบบให้มีลายเซ็นเขาด้วยมีผ้าด้วยเออก็ไหนๆก็เราดูเราชอบอยู่แล้วก็ลองซื้อมาสะสมดูพอมาสะสมอ่ะพอมีใบที่หนึ่งใบที่สองมันก็แบบเอ้ยใบเดียวตั้งแล้วมันไม่ชอบก็เลยลองแบบสองสามใบเอามารวมกันไหมทีนี้มันก็เริ่มไปต่อว่าแบบลองเปิดกล่องไหมเหมือนวัดดวงเลยครับแบบเฮ้ยสมมติสมัยก่อนกล่องมันสี่ห้าพันก็แบบเฮ้ยสี่ห้าพันบาทลองดูไหมเผื่อเราจะได้ การ์ดอะไรที่ดีบ้างซึ่งแรกๆก็ไม่ได้อะไรเลยครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราชอบมันก็เลยมีต่อมาว่าเอาก็คือเปิดเรื่อยๆอะไรเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละครับ ถ้าชอบอะต่อให้มูลค่ามันห้าร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทอะเราก็รู้สึกดีเราก็เก็บมันแบ่งมาสองแบบคือสมมติการ์ดที่ราคามันจะขึ้นที่ทำให้เรารวยหรือการ์ดที่เราสะสมมันคนละประเด็นกันสมัยก่อนเลยอ่ะการ์ดฟุตบอลมันไม่ใช่อะไรที่ทำเงินได้เยอะแต่ว่าช่วงนั้นเองอ่ะอะไรแต่ที่เราเจอเราเก็บ หมดมันเหมือนแบบเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่อ่ะก็คือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน่าเก็บไปหมดแล้วก็ไม่เคยขายเลยก็เจออะไรมาเราก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆเอามาตั้งดูบ้างมาตั้งโชว์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงแรกจะไม่มีคำว่าลงทุนมันจะเป็นแบบของสะสมล้วนๆ จุดคุ้มทุนของกล่องอะครับ แน่นอนสมมุติว่ากล่องรุ่นหนึ่งมันอาจจะมีคนคุ้มแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องผิดหวังแต่ว่าอย่างคนที่อย่างสะสมมานานอย่างซุปเองอ่ะมันไปได้ความโชคดีก็คือว่าเราสะสมมานานเป็นของที่เราชอบและดีวันดีคือดีคือตลาดมันบูมมันขึ้น สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรที่เราเคยขี้เกียจขายอะไรที่เราเคยเก็บไว้อยู่ดีมูลค่ามันมันเด้งขึ้นยกอย่างการ์ดบางทีบางใบสมมติแบบหลัก ห้าพัน หมื่นมันกลายเป็นแบบ ห้าหมื่น การ์ด เจ็ดหมื่น กลายเป็น สามแสนห้าหมื่น มันก็อยู่ที่ว่าแล้วเรา happy ที่จะขายทำเงินไหม เวลาเบรกได้เองหรือเปิดได้เองเนี่ยความรู้สึกมันแตกต่างกับการไปซื้อของมันจะเป็น inner ที่รู้สึกแบบว่าเฮ้ยกูเจ๋งว่ะซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีอะไรนอกจากดวงหรอกเพราะกล่องมันก็มาเหมือนกันแหละแต่ feeling มันจะรู้สึกแบบว่า somehow ความภูมิใจมันจะมาแบบว่าเฮ้ยใบนี้กูเปิดได้นะมันจะเป็น feeling ที่แตกต่างยิ่งถ้ามันเป็นการ์ดที่เราสะสมอ่ะเราจะรู้สึกดี แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีอีกครึ่งหนึ่งนะที่เปิดมาแล้วแบบทำอะไรลงไปวะเนี่ยไม่น่าเลยลูกนี้น่าจะกำเงินไปซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ถือว่าเป็นชีวิตจิตใจก็ได้นะ แต่ว่ามันมีคำพูดซุปพูดเสมอว่าการ์ดมันคือ nice to have ไม่ใช่ must have มีก็ได้ไม่มีก็ไม่ตาย แล้วก็จะย้ำเสมอว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชอบ ต่อให้มันราคาละขึ้นลงนะคนส่วนใหญ่เขาจะไม่ดูราคาเลยด้วยนะ สมมติอะอย่างซุปเลยอย่างเงี้ยการ์ดลิเวอร์พูลซุปไม่แคร์หรอกว่าราคาจะขึ้นจะลง เพราะว่าเราเชียร์แต่อยากจะย้ำเสมอแหละว่าอย่าไปแบบ ทุ่มหมดชีวิตกับมันอะเอาที่สนุกเอาที่สบายใจแล้วมันเก็บได้นานครับ